ก็วันนี้นะครับก็มา เลือกพรีเซนเตอร์นะครับคนสำคัญของ BBC Clinic บ้านบางนาคลินิกนะครับ
พี่หมอเกณฑ์การให้รางวัลขวัญใจ บี บี ซี พี่หมอเลือกจากอะไรคะ
ซึ่งคนนี้ก็ ต้องถ่ายรูปขึ้นนะ อันที่หนึ่งนะ
ใช่เพราะรางวัลใหญ่มาก อย่างแรกต้องหล่อนะ
ต้องหล่องานวิจัยก็บอกว่าการถ่ายภาพเนี่ยกับการ movement ก็คือตัวจริงเนี่ยสามารถ บ่งบอกตัวตนเนี่ยได้แตกต่างกัน ซึ่ง ตัวตนเนี่ยสำคัญกว่า อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งในเกณฑ์การเลือกคนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ BBC Clinic ครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเลือกวันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันที่ชนะนะครับ ที่จะได้เป็นขวัญใจ บี บี ซี นะครับ ก็คือจะเป็นภาพลักษณ์ของบ้านบางนาคลินิก บี บี ซี Clinic
รางวัลต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนายแพทย์ชัยชนะศรีธุรวานิชครับ ซี อี โอ ผู้ก่อตั้ง BBC Clinic บ้านบางนาคลินิกเป็นคุณหมอที่ร้อยไหมเยอะที่สุดในประเทศไทยครับผมซึ่งได้รับรางวัลการันตีอีกอย่างเป็นนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผ่าตัดศัลยกรรมนะครับแล้วก็งานด้าน skin ไม่ว่าจะเป็นการดูแลใบหน้าชะลอวัยหรืองานเข็มเป็นอาจารย์หมอสอนร้อยไหมโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ขึ้นมอบรางวัลครับ คุณหมอโต้งนะครับคุณหมอโต้ง ของคุณหมอจะมีเป็นสองรางวัลนะครับผมใหญ่ๆเลย รางวัลแรกครับขวัญใจ บี บี ซี อันดับที่สองก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้รับ gift voucher มูลค่า หนึ่งแสน บาทและเงินสด ห้าพัน บาทครับผม รับรองว่าคุณหมอจะดูแลความหล่อให้ตลอดปีเลยครับ ได้แก่หมายเลข เอ็ม บี หนึ่งสอง สมชายสมชายสจวตจันแคน
ครับขอบคุณหมอมากๆเลยครับที่ที่เลือกผมสำหรับรางวัลนี้ครับต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับคำถามที่หมอถามเมื่อวานค่อนข้างที่จะยากอยู่ครับขอบคุณครับ
ครับผมและมาถึงอีกหนึ่งรางวัลครับผมรางวัล บี บี ซี Clinic บ้านบางนาคลินิกอันดับที่หนึ่งครับผม ผู้ได้รับรางวัลจะได้รับ gift voucher มูลค่า สองแสน บาท ยังไม่พอครับและมีเงินสดให้ด้วยอีก หนึ่งหมื่น บาทครับผม รางวัลจะเป็นใครครับผู้ที่รับรางวัลนี้ เอ็ม บี เอ็ม บี หนึ่งศูนย์ กิ่งประสบโชคจิราพรครับ
ก็ แป๊บนึงครับใจเต้นแรง ก็ก่อนอื่นเลยครับขอขอบคุณพี่หมอโต้งครับแล้วก็พี่ๆ บี บี ซี Clinic ครับที่เล็งเห็นถึงอะไรบางอย่างในตัวคิงครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ครับจะได้หล่อสมใจแล้วครับ ขอบคุณครับ
ยินดีกับรางวัลขวัญใจ BBC Clinic นะครับ เอ็ม บี สิบ คิงประสบโชคจิราพรนะครับแล้วกันครับ ร่วมกันขอบพระคุณครับนายแพทย์ชัยชนะศรีธุระวานิช ซี อี โอ ผู้ก่อตั้ง BBC Clinic บ้านบางนาคลินิก
ครับผม แล้วก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าหนึ่งหนึ่งในความฝันของผมเลยอะครับคือแบบอยากเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกครับแล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นนะครับแล้วก็ได้รางวัล gift voucher ทำหน้าฟรีครับใจอยากร้อยไหมอยู่แล้วครับเพราะว่า อยากให้หน้าดูดีขึ้นกว่าเดิมครับแล้วก็วันนี้ครับได้รางวัลก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับรู้สึกดีใจดีใจที่หมอและก็พี่ๆเลือกครับก็เมื่อวานหมอก็มีการคัดเลือกจากคุณหมอลูกค้า ก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลคู่กับน้องที่สนิทด้วยครับน้องจำ
บี บี ซี บ้านบางนาคลินิกยืนหนึ่งเรื่องร้อยไหม